Foodplanet ร่วมกับ บริษัทป้าสั่งยาสอนจำกัด เสนอ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Health Food Good Taste สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน แอล เอ Bicycle เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สายการบิน แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ ห้าสิบ ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมบุ๋มบิ๋มค่ะ
อ้อมค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health Food Good Taste ค่ะ
Health Food Good Taste ค่ะ
ขอเริ่มต้นช่วงแรกของรายการนะคะ คือช่วงลองทำชิมดูค่ะ
แล้ววันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำท่านผู้ชมคะ
มีสิจ๊ะ วันนี้นะคะเป็นเมนูพิเศษเพื่อสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถลองทำได้ที่บ้านนะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นอ้อม วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยใช่
ว้าว
จะเป็นใครนั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ และที่ยืนอยู่กับเราสองคนนะคะ ก็คือคุณรัศลินดีหลกเรืองพันธ์หรือพี่มดค่ะ สวัสดีค่ะพี่มด
ดีค่ะพี่มด
ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องมาทำความรู้จักกับพี่มดกันก่อนนะคะ ตอนนี้พี่มดทำธุรกิจอะไรอยู่คะ
ทำเกี่ยวกับร้านอาหารค่ะ แล้วเอ่อมีสองสไตล์นะคะ
ค่ะ
ร้านแรกจะเป็นร้าน Black Strawberry เป็นอาหารไทยอิตาเลียนนะคะ ส่วนอีกร้านหนึ่งจะอยู่ที่เอ่อสยาม
ค่ะ
ชื่อร้านโอมาชิราเมง จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับ
อืม
เอ่อราเมง แล้วก็พวกข้าวหน้า ปลาทอดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
แสดงว่าร้านอาหารของพี่ก็คือจะเป็นแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วย
ใช่ค่ะ มีทั้งไทยอิตาเลียนแล้วก็ญี่ปุ่น
และบรรยากาศของร้านล่ะคะจะเป็นประมาณไหนคะ
ถ้าร้าน Black Strawberry ก็จะเป็นแนวชิลๆเอ่อมี outdoor กับ indoor นะคะ เปิดตอนเย็นตั้งแต่สี่โมงถึงตีหนึ่งส่วนร้านโอไมชิราเมงเนี่ย ก็จะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสองทุ่ม
ค่ะ โมงถึงสองทุ่ม
เปิดเร็วมากเลยสำหรับร้านอาหารญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าที่ร้านเป็นไงบ้างคะ
ที่สยามก็จะเป็นวัยรุ่นพวกนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเอ่อที่ร้าน Black Strawberry นี่ก็จะเป็นพาคนทำงาน
งั้นก็ต้องแสดงว่ามีเมนูอาหารเด่นๆมากเลยค่ะ ดังนั้นแล้วร้านที่ของพี่อะค่ะจะมีเมนูอะไรที่แบบว่าโอ้โหต้องมาถึงร้านก็ต้องสั่งเมนูนี้เลยอย่างแรกเลย
ค่ะ ค่ะ ที่โอไมชินะคะ ก็จะเป็นพวกทาโกยากิ
ค่ะ
แล้วก็มีราเมงหมูอบ ข้าวหน้าหมูอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับที่
โอ้
Black Strawberry นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเอ่อสลัด homemade ซึ่งน้ำสลัดนี้เราจะเป็นเอ่อทำเอง แล้วรสชาติจะแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่ามันอย่างของอิตาเลียนเนี่ยจะเป็นแบบถ้าเป็นสลัดครีมก็จะเป็นแบบเออเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นของที่นี่ก็จะ
กินแล้วแบบเลี่ยนๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เออแต่ของเรานี่จะออกแนวผสมไทยนิดนึงก็จะรสชาติเติมเหมือนมีผสมน้ำยำลงไปให้มันมีรสชาติเผ็ดๆเป
ใช่ค่ะ
ก็เหมาะกับคนไทยเลยที่ชอบรสชาติแบบ
รี้ยวๆหน่อย ใช่ค่ะค่ะแล้วก็จะมีอีกอันหนึงก็จะเป็นที่ลูกค้าแบบข้าวผัดแมวลูกค้าจะเอ้ย
ข้าวผัด
ข้าวผัดแมว
แมวแมว
แมว
ด้วย
แมวใช้เนื้อแมวเหรอคะ
ถ้าคิดถึงข้าวผัดใช่ค่ะ
หน้าร้านเกลี้ยงละ
โอ้ถ้าคิดถึงข้าวผัดแมวเราก็ต้องคิดถึงปลาปลาทูปลาย่างอะไรพวกนี้ต้องเอามาแบบว่าเป็นส่วนผสมด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็เหมือนข้าวผัดน้ำพริกกะปิอะค่ะแล้วก็ใส่ปลาทูลงไป
อ๋อค่ะ
อาหารไทยนี่ก็จะมีเป็นพวกไข่ตุ๋นทรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไข่ตุ๋น อ้อมเองเป็นคนชอบไข่ตุ๋นอยู่แล้วอะค่ะดังนั้นการทำไข่ตุ๋นไม่น่าจะยุ่งยากใช่ไหมคะ
มันไม่ไม่ยุ่งยากค่ะแต่ว่าด้วยสมัยนี้เนี่ยเรามีไมโครเวฟใช่ไหมคะคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าไมโครเวฟแต่เนื้อมันจะออกมามันจะไม่ไม่นุ่มเหมือนเหมือนที่ร้านญี่ปุ่นน่ะถ้าร้านญี่ปุ่นเห็นปะสังเกตไหมว่าไข่ตุ๋นมันจะนุ่มเนียนเลย
ค่ะ เหมือนเราตุ๋นเอง ค่ะ นุ่มมากค่ะ
ของที่ร้านก็จะเป็นแนวแบบนั้นก็จะออกมาเนียนคือเราจะใช้เครื่องตุ๋นแบบทีละถ้วยทีละชามแล้วก็แบบมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่รสชาติรับรองค่ะว่าแบบทานแล้วแบบจะติดใจเลย
ค่ะ
โอ้โหอาหารของร้านพี่มดเนาะแต่ละอย่างเรียกได้ว่า
น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะบุ๋มค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะแล้วตอนนี้ค่ะเราก็รู้จักกับพี่มดแล้วนะคะพี่มดคะวันนี้พี่มดมีเมนูอะไรเพื่อสุขภาพมานำเสนอคะ
ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเมนูสลัดหมูย่างนะคะซึ่งเหมาะ
นี่เลยใช่ไหม
อืม
กับสาวหุ่นดีๆทานแล้วรับรองไม่อ้วนเลยค่ะ
อื ม ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
อย่าง
ดูแล้วส่วนผสมไม่ค่อยยุ่งยากนะคะสำหรับการเตรียม
ง่ายมากค่ะทำเองทานที่บ้านได้เลยนะคะ
อืมคุณผู้ชมสามารถทำได้ที่บ้านนะคะลองมาดูส่วนผสมอย่างแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหมูย่างนะคะเอ่อหมูนี่จะใช้หมูสันคอนะคะซึ่งใช่แล้วเราเลือกที่มันน้อยๆ
สันคอเลย
ทำ
นะคะ
ทำไมเราต้องใช้สันคอคะพี่
เพราะว่าเนื้อมันจะนุ่มอย่างเอาไปย่างเนี่ยถ้าส่วนอื่นมันจะมีความกระด้างแต่สันคอมันจะมีมันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววิธีการหมักใช้เวลาหมักนานไหมคะ
ไม่นานนะคะ
แต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย
ประมาณ
ค่ะ
ประมาณห้านาทีสิบนาทีก็ได้แล้วค่ะก็จะมี ซอสซอสภูเขานะคะแล้วก็พริกไทยดำใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ใช้ผงชูรสเนาะพอใส่น้ำตาลมันก็จะ
ตา อืม
ดีค่ะดี
แบบ
ทำให้รสชาติ
ทำให้รสชาติ
ใช่
มันชัด
มัน
ค่ะ
ขึ้นอืมค่ะ
กลมกล่อมขึ้นใช่ค่ะแล้วก็น้ำ
น่าทาน
น้ำยำเลยค่ะ
ยำใช่ค่ะแล้วก็พริกขี้หนูซึ่งอันนี้เราจะใช้พริกขี้หนูธรรมดานะคะแต่ถ้าปกติถ้าใครที่ชอบทานเผ็ดก็จะเป็นพริกขี้หนูสวน
อืม ชอบทานเผ็ด พริกขี้หนู
พริกขี้หนู
จะเผ็ด
สวน
สวน
ใช่แล้วก็หัวหอมแล้วก็แตงกวานะคะ
แตงกวาหั่น
เอ่อมะเขือเทศ
มะเขือเทศฝั่งนี้
มะเขือ
ค่ะ
ด้วยใช่
เทศ
แล้วก็ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมนะคะ
ไหมคะ
ค่ะกระเทียม
เป็นกระเทียม
กระเทียม
อืม
ต้องแบบ
อันนี้เราใช้กระเทียมไท
ค่ะ
<laughs> กระเทียมใช่ค่ะแล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ
ยใช่ไหมคะ อืม
สะระแหน่นี่จะมาตกแต่งหรือว่ายำด้วยกันเลยคะ
เออยำไปด้วยค่ะแล้วก็โรยหน้าไว้นิดหน่อยนะคะ
อืม โอ
โอ้โห้
ผัก
ส่วนผสมก็ครบแล้ว
ใช่ผักแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ยล้วนแต่เป็นเพื่อสุขภาพเราเลย
ค่ะ
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
อย่างแรกใส่เป็นหมูใช่
ใส่ หมูก่อนนะ
ใส่หม
ไหมคะ
คะ
ูก่อน
เราเน้นปริมาณไหมคะพี่มดคะว่าต้องใส่ประมาณนี้สำหรับหมูถึงจะเข้ากับส่วนผสมที่เราเตรียมไว้
อืม เออแล้วแต่ค่ะแล้วแต่แบบบางคนชอบผักเยอะก็ใส่ผักเยอะเนาะ
ใช่ค่ะอย่างอ้อมเองเป็นคนชอบแบบทานผักเยอะมากแล้วตัวนี้จะเป็นน้ำ
อันนี้วันนี้เราจะจะเน้นหมูหน่อยนะคะเพราะว่าทานสองคนเนาะ
ค่ะเน้นหมู
ค่ะ
นี่นะคะ
เยอะเพราะว่าอ้อมเขาทานเยอะค่ะ
เมาเขาตอนนี้เขาทานนิดเดียวแล้วน้ำหนักลงไปเยอะแล้วนะบุ๋ม
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือใส่ลงไปแล้วคลุก
น้ำยำนะคะไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ผัก
ค่ะ บางที่ก็แบบว่าใส่รวมกันแล้วคลุกทีเดียวแต่ของ
อืมของพี่จะคลุกอันนี้ก่อนเพราะว่ามันจะได้เข้าเข้าเนื้อหมูมากกว่านะคะ
พี่มดเองจะคลุกก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค มันก็ใส่พริก
พริก
ใส่พริกชอบเผ็ดมากก็ใส่
ชอบเผ็ดปะคะพี่นะ
ไม่ค่อยชอบเผ็ดมากค่ะแต่บุ๋มเขาชอบเผ็ดค่ะ
มาก เผ็ดน้อย อืมชอบเผ็ด
โอเค ก็อันนี้มันก็หอมใหญ่นะคะ
ค่ะ
แตงกว
แตงกวา
แตงกว
แตงกวานี่
า
า
ถ้าสมมติว่าเราทำทิ้งไว้หลายชั่วโมงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออเราต้องคว้านไส้ออก
ไส้
อ๋อ
เพราะว่า
ออก
ทำไมคะ
เพราะว่าไม่งั้นแบบจะชืดได้เพราะน้ำของไส้แตงกวามัน
อ๋
ค่ะ
จะออกนะคะ
อ อืมเคล็ดลับเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วตรงนี้จะเป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศค่ะ
ใส่รวมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมะเขือเทศก็เหมือนกันนะคะก็คือถ้ายำทิ้งไว้นานเนี่ยก็ให้คว้านไส้
ควาน
ไส้
ออก
ออกค่ะ
ออกเหมือนกันบางท่านก็ชอบเป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆก็ใช้ได้เหมือนกันใช่
ใช่ค่ะ อืม
เล็กๆอร่อย
ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
อืม
อืม อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้โรยเนาะ
เอาไว้โรยใช่ไหมคะคลุกเลย
ค่ะ อุ้ยเริ่มมีกลิ่นหอมๆแล้วว่าอ้อม
โอ้ยหอมมากเลยบุ๋ม น้ำยำข้นแล้วทำให้แบบว่าสีสันดูแบบน่าทานขึ้นมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วมัน
ค่ะ
นิดนึงนะคะ
คือตรงนี้คือเอาโรยโรยด้านหน้าเลยใช่ไหมคะสำหรับสาหร่าย
อันนี้เอาผสมไปก่อนนิดนึง
ผสมด้วย
เดี๋ยวตักเป็นจานกันนะคะ
โอ้โห
หอมไหมคะ
แล้วอย่างนี้แบบเวลาจัดนะคะพี่มดขาจัดจาน
ค่ะ
เราต้องแบบมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะนอกจากจัดประมาณนี้แล้ว
คือในในในหมูย่างนี่มันก็มีผักอะไรเยอะแยะแล้วอะค่ะถ้าเราแต่งจานให้มันเยอะเข้าไปอีกมันจะยิ่งทำให้มันแบบกลายเป็นมาเที่ยวสวนเลยฟาร์ม
ค่ะ ลกไปใช่ไหมคะ
อ๋อ
ผักอะไรอย่างนี้นะคะอย่างนี้มันจะโอ
อ๋อ
แต่ว่าบางบางท่านก็อาจจะชอบเป็นผักกาดแก้ว
เค
ผักกาดชนิดอื่นก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูช่วยเอากระเทียมโรย
ว้าว
ค่ะกระเทียม
เนาะ
โรยเลยใช่ไหมคะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาดูน่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองทำทานที่บ้านดูได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณพี่มดมากๆนะคะที่วันนี้มานำเสนอเมนูยำหมูย่างนะคะ และช่วงหน้าอย่าพลาดนะคะสำหรับสาวๆที่ต้องการออกกำลังกายเรามีโยคะดีๆมาฝากกันค่ะ